สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมพิซซ่าล่มช่วยครับมื้อนี้นะครับสิมาต้มยำหางวัวครับ ต้มยำหางวัวนะครับกับหูวัวนะครับมื้อนี้ มาชิมกันครับว่าสิเป็นจังไดตอนนี้หั่นต้มไปแล้วนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาตำเครื่องใส่มาเฮ็ดเครื่องใส่ครับผมมาครับ นี่คือหั่นต้มไปแล้วหางวัวครับ นี่ ต้มยำหางวัว นี่ครับ หั่นไปแล้วนะครับกำลังสิต้มนะครับ ว่าหั่นหั่นต้มให้มันเปื่อยครับมันยังมันไม่เปื่อยปานใดก็เลยหั่นต้มไปแล้วก็เลยสิเอาเครื่องใส่นะครับ เลยสิมาเอาเครื่องใส่นะครับ ต้มยำหางวัวมาครับมา ครับผมนี่คืออ่าเครื่องที่เฮาสิใส่ต้มยำนะครับผมหั่นไว้แล้วนะครับแต่สิมีอันนี้เป็นนี่ครับ นี่เป็น หอมแดงครับ อ่ามะเขือเทศครับบักนาวครับบักนาวนี่คือเพิ่มความหอมครับเฮาบ่ต้องใส่หลายเฮาไปใส่บักขามครับขามนี่ผมใส่ไปแล้วเที่ยนึงนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ก็ ยังก็ตะไคร้ ข่าแล้วก็นี่ครับ พริก พริกครับพริกพริกแล้วก็ใบมะกรูดครับใบมะกรูดนะครับนี่ครับคือเครื่องของเราที่ใส่นะครับตอนนี้นะครับ หม้อก็กำลังคนแล้วครับ เดี๋ยวเราใส่เครื่องไว้เลยครับ นะครับมาเอาเครื่องใส่กัน ขามผมใส่ไปแล้วนะครับขามใส่ไปแล้ว เราจะมาใส่ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดใส่ลงไป อ่า นี่ครับตะไคร้ครับ ตะไคร้ใส่ลงไป ข่าครับ ข่าใส่ลงไปพริกครับพริกใส่ลงไป พริกสดนะครับพริกสดหั่นนะครับใส่ลงไปครับ หอมแดงครับ หัวหอมหัวหอมหัวหอมครับใส่ลงไปครับ มะเขือเทศครับใส่ลงไปครับ เอายกเจียงใส่เลยยังใส่ง่ายเดี๋ยวไว้ เออนี่ครับ คือนี่คือผมใส่เครื่องไปแล้วผมก็จะบีบมะนาวใส่ครับ มะนาวใส่ เพิ่มความหอมครับ เอามาใส่เครื่องปรุงครับรสดีครับ ใส่ลงไปเล็กหน่อยครับ แต่ใส่มันนัวนะครับ น้ำปลาครับ เพราะว่าอ่าใส่เกลือไปแล้วนะครับที่หนึ่ง เกลือก็ใส่นะครับ ผงนัวครับใส่จักหน่อยครับผงนัวเราบ่ต้องไปใส่หลายนะครับ มาคนกันครับ คนให้เข้ากัน นะครับ เอาต่อไปต้มให้สุกครับ ครับผม ครับหลังจากเฮาเฮ็ดอันนั้นแล้วเฮาจะมาทอดพริกแห้งครับพริกแห้งทอดใส่ไปนะครับ ครับผม นี่คือพริกแห้งสุกไปทีแล้วครับต้องเสียมาใส่หม้อนะครับ ตักมาใส่ครับนี่ เป็นแบบนี้ครับ นะครับ นี่ เอาเอาน้ำมันใส่น้ำน้อยหนึ่งครับ นี่ คนครับ มันก็จะเป็นออกสีสันแบบนี้ครับ นี่เป็นไงครับ ทานบ่ครับอืมเป็นตาแซ่บบ่ครับผม ครับผมหลังจากเรา อ่าใส่พริกทอดแล้วนะครับมานี่เฮาสิปรุงครับ มันสุกแล้วนะครับเฮาก็เอานี่มาใส่ครับขึ้นฉ่ายครับขึ้นฉ่ายด้วยครับ สุกแล้วนะครับพร้อมรับประทานครับ เอาพี่แก๊บ อืม สีสันสีออกมาแบบนี้ครับอืมเอา เบิ่งสีสันเฮา เอ้ยเป็นตาแซ่บบ่ครับผมมาเด้อครับเด้อมากินกันเด้อครับเด้อครับผมมาเด้อครับผมนี่คือต้มยำหางวัวครับต้มเสร็จแล้วครับ พร้อมรับประทานครับมาเด้อครับเด้อ นี่นี่นี่ครับผมมาครับมากินข้าวด้วยกันครับ ข้าวเหนียวเฮา เฮามีข้าวเหนียวครับวันนี้วันนี้มีข้าวเหนียวครับ นี่ครับ ต้มยำหางวัวครับ เอามากินกับข้าวเจ้านะครับเอากินข้าวเหนียว นี่ครับ หางวัวนะครับอันนี้คือไปเกือบไปปลายหางครับ กินเยอะหน่อย อืม กินกับน้ำจิ้มแซ่บ ต้มยำหางวัว อืม แซ่บครับ นะครับเด้อ สดน้ำ อืมแซ่บแซ่บ รสชาติดีครับ อืมมา ดูตอนนี้ครับ นี่คือ นี่กระหางมันครับแต่ว่าสับเดี๋ยวนะครับ อืม นุ่มๆนุ่มๆ น้ำจิ้มเขาเฮ็ดเป็น เออเขาจะแก้วครับแก้วเขาเฮ็ดเป็นเอิ้นว่าแก้วบีครับ แก้วเขาเฮ็ดเป็นแก้วบีนะครับแก้วบี นี่จะปลายหางครับเพิ่น พอดีแม่เพิ่นสับสับหมดก่อนนะครับบอกว่าท่านว่าสิถ่ายคลิป อืมอืม อืม ครับครับ หูหู ปลายหูครับ อืม อืมแซ่บครับ เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวบักขามแล้วก็หอมหอมบักนาวครับเปรี้ยวบักขามหอมบักนาวนะครับ สุดยอด มาครับหางวัว อืมรสชาติดีฮะ จับมาครับ อืม อืม อืมจำเจ้าเลย อืม อืม แซ่บหลาย โอ้สุดยอด นี่ มาครับ หางวัวโอ้แซ่บขนาด ก็ต้องต้มไปก่อนจัก สามชั่วโมงนะครับจะสิเปื่อย ว่าสิเปื่อยใช้เวลาโดนครับเลยบริถ่ายไว้นะครับ มือนี้ โอ้จับยากแท้ ปลายหางครับ ปลายหาง อืม อืม มาครับหูครับหูหู หูหั่นแล้ว หูหั่นแล้วครับมันจะมีมันจะมีอ่ะดูกอ่อนครับมันจะยำแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม ครับ อืม เพิ่นเอาหนังต้มใส่น้ำครับ ต้มหนังใส่น้ำ อืม ขออนุญาตไปเติมน้ำครับ ครับ มาครับไปเติมน้ำมาแล้วจัดต่อรอบสองครับ โอ้เยี่ยมเลย โอ้ปลายหาง ปลายหางวัวครับ ปลายหางวัว หางอีหลีดิหาง อืมแซ่บ ดูตอนนี้ครับ นี่ หางวัวครับ เพิ่นสับตอนน้อยหมด มันก็เลยเห็นบ่ค่อยชัดครับ แล้วก็อยากมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งครับว่ามันแซ่บอีหลี อืม แซ่บดีครับ หนังหนัง น้ำซุปแซ่บ สมอยากสมอยากครับสมอยากอีหลี นะครับมีเนื้อก่อน อืม มันเป็นกกหาง บ่มันหูกกหู ชิม อ่า นะครับกกหาง จิ้มจิ้ม อืมจิ้มแจ่วนะครับ รสชาติมันจะดีขึ้นกว่าเก่า แซ่บนัวขนาดครับ อืม หูวัวที่หั่นแล้วครับ หูวัวที่หั่นแล้วนะครับนี่หูวัวที่หั่นแล้วมันจะมีมันจะมีแบบเป็นกระดูกอ่อนครับกระดูกอ่อนมันแซ่บ ยำปึ๊บปึ๊บ นี่คือกัน อืม แซ่บหลาย แซ่บหลายครับ มียังดีแซ่บมากเลย หางวัวนี่ นี่ครับ จิ้มแจ่วก็ต้องเป็นแจ่วขมครับมันจะเข้ากันนะครับ แจ่วขมจะเข้ากัน ผมรับ แจ่วแจ่วดี ใส่ดี อืม ครับ อืม น้ำแตก อย่างผัก จับยาก มาครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ หางหางหางวัวหางวัว หางวัวครับ อ่าสุดยอด แซ่บ มาจิ้มกัน ครับ อ่าหางที่เพิ่นตัดออกนะครับเพิ่น ตัดออก จิ้มเบิ่งกกหางมันเนี่ย มันเป็นจังได หั่นตอนน้อยโพด มันก็เลยเห็นบ่ชัดครับ
งานเปลี่ยนเมื่อเราอย่าง
อืม
นั่นแหละ แต่ทำงาน
อืม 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 ครับผม มื้อนี้ก็ ขออำลาพาจากไปนะครับเนาะในเมนู ต้มยำหางวัวครับต้มยำหางวัวก็แล้วกันครับมื้อนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากคอมเมนต์นำเลยนะครับเด้อผิดพลาดประการใดก็สิขอโทษขออภัยครับแล้วก็สิแก้ไข ในในรอบหน้านะครับ ขอบคุณหลายๆครับ